อันนี้ป้าเดือนขึ้นยาวเลยเด้อเพราะว่าป้าเดือนเอาชั่วโมงพี่น้อง ลางเทื่อขึ้นยาวเป็น 10 ชั่วโมงพู้นเด้อบ่แม่นขึ้นน้อยๆเด้ขึ้นเป็น 10 ชั่วโมงพู้นนะ <laughs> ลางเทื่อก็ขึ้นเป็น 4เป็น 7เป็น 6เป็น 5แล้วแต่อันนั่นแล้วแต่โทรศัพท์ดอกโทรศัพท์บางทีคันร้อนหลายก็บือลงก็ได้น้อยๆชั่วโมงหนึ่งสวัสดีค่ะพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะคุณครูซิ่งขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะโพสต์ชุมชนไปให้พี่น้องเฮาเบิ่งเหรอ <laughs> เดือนสิงหานี่ได้แค่เจ็ดอิหยังล่ะโอ้ได้แค่อันนั้น 107เหรียญ107เหรียญกับ25เซนต์ที่แรก31แต่เขาหักเปอร์เซ็นต์ก็เลยได้ส่ำนั้นล่ะพี่น้องสิได้รับเงินวันที่21ถึง26นี่ล่ะประมาณนั้นล่ะ26ถึง21ถึง26แล้วเขาแจ้งมาสวัสดีค่ะคุณเลี้ยงไม้ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะอันคลิปเฮาบ่ปังก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องได้จากพี่น้องโยนเหรียญแหน่ก็ได้จากเหรียญเจ้าของนำแหน่ได้จากอันเงินจากเฮ็ดคลิปนำแหน่พี่น้องก็มาโยนให้เป็นการสนับสนุนหลายคนหลายนั่นอยู่เพิ่นก็โยนให้ก็ได้พอได้นั่นว่าคุ้มค่าบ่มันก็บ่คุ้มค่าดอกพี่น้องก็ใครก็เล่นโทรศัพท์ซื่อๆอยู่ดอกเฮาเล่นโทรศัพท์เฮาก็บ่ได้เงินได้ทองดอกอันนี้ปีหนึ่งได้สองเที่ยปีกายนี่ได้แต่เดือนกันยามาฮอดเดือนสิงหายังค่อยสิได้นี่เดือนสิงหาวันที่21ถึงวันที่26เขาสิส่งเงินให้ประมาณนั้นน่ะยังค่อยได้พี่น้องปีหนึ่งได้สองเที่ยก็ยังดีปีกายก็ได้สองเที่ย ปีนี้ตั้งแต่เดือนกันยามาฮอดเดือนสิงหา หัวแต่สิได้เงิน ปีนี้หัวแต่สิได้เงินนี่ล่ะ รอบแรกนี่ รอบสองก็หัวตั้งแต่เริ่มได้ 4 เหรียญ รอบสอง รอบที่สาม มันรอบที่สอง โอ้ รอบที่สี่ รอบที่สี่ บ่แม่นรอบที่ Hello my friend Lucy, thank you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. Love, happy to see you here. Thank you. ลูซี่มาแล้ว มาแล้ว come back แล้วพี่น้อง ลูซี่ come back แล้ว ลูซี่ลาวก็เป็นคนต่างชาติ ลาวอยู่ประเทศอังกฤษเด้อพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ทันรู้จักกันกับลาวก็ไปจับมือลาวเด้อ จับมือนั้นหมายถึงมิตร เอียงนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ